5 ปัญหาผิวที่เกิดจากการนอนดึกวันนี้นะคะทำไมถึงหยิบยกหัวข้อนี้มาเพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้หลายคนติดนอนดึกมากๆไม่ว่าจะเจอเรื่องของ Clubhouse นะคะกำลังฮิตเลยทำให้เราติดลมบางคนเที่ยงคืนยังไม่นอนตีหนึ่งยังไม่นอนไหนจะซีรีส์อีกไหนจะเรื่องของสิ่งรอบกายที่มากระตุ้นมาเร้าที่ให้เรานอนไม่หลับนะคะมากมายเหลือเกินถ้าเรานอนไม่หลับแบบนี้หรือว่านอนดึกนอนน้อยเกิดอะไรขึ้นปัญหาผิวมีแน่นอน5อย่างนี้เลยนะคะที่เราอยากจะแบ่งปันอย่างแรกค่ะนี่เลยขอบตาดำใต้ตานี่ดำเลยกลายเป็นหมีแพนด้าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าผิวนะคะรอบๆดวงตาเนี่ยมันอ่อนมากบางมากถ้าเราพักผ่อนไม่พอกล้ามเนื้อบริเวณรอบดวงตาเนี่ยจะล้าแล้วก็เมื่อยทำให้เกิดอาการอักเสบได้รวมไปถึงนะคะในเรื่องของเส้นเลือดฝอยที่อยู่รอบๆตรงนี้ก็เกิดอาการที่ขยายตัวด้วยทำให้เห็นเลยเป็นสีคล้ำๆขึ้นมาถ้าเรานอนดึกต่อไปเรื่อยๆเกิดอะไรอีกตีนกามาค่ะรวมถึงถุงใต้ตาก็จะมาด้วยระวังนะคะข้อที่2ก็คือเรื่องของริ้วรอยบนใบหน้าแน่นอนถ้าเราไม่ได้นอนตามเวลา growth hormone ก็ไม่เกิดเพราะ growth hormone มันจะมาในช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งแต่เราต้องนอนก่อนหน้านั้นเพื่อให้นอนหลับสนิทในช่วงเวลาที่ growth hormone หลั่งออกมาพอไม่มี growth hormone ความหนุ่มสาวก็จะไม่เกิดคอลลาเจนก็จะหายด้วยแล้วก็ริ้วรอยก็จะพลึบเลยนะคะมาเลย3ค่ะในเรื่องของหน้าแห้งหน้าลอกเป็นขุยก็จะมาเช่นกันความที่หน้าแห้งก็คือสูญเสียน้ำขาดน้ำเพราะอะไรเพราะเราพักผ่อนไม่พอเนี่ยน้ำก็จะสูญเสียไปเรื่อยๆแล้วก็จะทำให้ผิวเราแห้งลงเป็นสัญญาณอีกสัญญาณนึงเลยนะคะข้อที่4ค่ะเรื่องของสิวสิวจะเกิดได้ยังไงสังเกตดูถ้าเกิดเวลาเรานอนน้อยบางคนเนี่ยอ่านหนังสือดึกอ่านหนังสือสอบทำงานเป็นกะหรือว่าทำข้ามวันข้ามคืนนะโปรเจกต์ทำไม่เสร็จสักทีสิวเนี่ยเริ่มผุดเริ่มขึ้นเลยเยอะแยะมากมายเพราะว่าเกิดจากความเครียดด้วยฮอร์โมนหลั่งออกมาด้วยรวมถึงการพักผ่อนไม่เพียงพอก็จะทำให้ผิวของเรามันขาดสมดุลค่ะสิวก็จะเกิดขึ้นจากที่ภายในเนี่ยมันไม่ได้พักผ่อนและข้อสุดท้ายนะคะสำคัญมากๆที่ใครๆหลายคนไม่อยากให้เกิดเลยก็คือฝ้ากระจุดด่างดำเพราะว่าฝ้าเนี่ยเกี่ยวเนื่องเช่นกันเรื่องของการนอนใครว่านอนไม่พอไม่เกี่ยวกับฝ้าไม่จริงนะคะคุณเองต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าถ้าเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยมาเลยคอลลาเจนหายอย่างที่บอกความชุ่มชื้นหายพอผิวแห้งเสร็จแล้วสารอนุมูลอิสระก็เกิดขึ้นมาด้วยมันกระตุ้นให้เม็ดสีเมลานินมันเข้มขึ้นค่ะฝ้าที่มีจางๆมันก็จะเข้มบางท่านถ้าเกิดว่าทำนิสัยแบบนอนดึกนอนไม่พอติดกันระยะเวลานานๆก็จะกลายเป็นฝ้าถาวรได้ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะลองปรับดู นอนให้พักผ่อนให้เพียงพอปิดไฟให้เรียบร้อย แล้วก็เข้านอนให้เป็นเวลาค่ะ ก่อนประมาณ4ทุ่ม แล้วก็ช่วง growth hormone หลั่งเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งตรงนั้น เราจะได้นอนหลับสนิทเพื่อให้ผิวของเราดูเป็นหนุ่มสาว รวมไปถึงฝ้ากระจะได้จางลงด้วยนะคะ อย่างปลอดภัย นอกเหนือจากนี้นอนพอแล้ว เราก็ต้องบำรุงจากภายนอกด้วย ไม่ว่าทาบำรุงที่ดีลดเม็ดสีเมลานิน หรือว่าในช่วยการเติมน้ำให้ผิว แล้วก็ทาครีมกันแดดก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยอยู่ยั้งยืนยงนะ สวยอย่างอยู่ยงคงกระพันค่ะ วันนี้เราก็จะแนะนำเป็นชุดดูแลฝ้าของKETHYที่มีด้วยกัน 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลย และก็ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกเกดแนะนำตัวแรกเลยนะคะ เป็นบำรุงก่อนเลยก็คือเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่มี 10 สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำเอาอยู่ ช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วยให้ผิวเราชุ่มชื้น เปล่งปลั่งขึ้น เด้งเนียนใสนะคะ แล้วก็ลดริ้วรอย ลดอาการแสบแดงแสบกล้าน ใช้เช้าเย็นนะคะ กับเซรั่มตัวนี้ จะยิ่งเห็นผลในเรื่องของรอยฝ้ากระก็จะจางลงหน้ากระจ่างใสรูขุมขนกระชับด้วย ตัวนี้เกดใช้เองด้วย confirm เลยดีมากๆค่ะ ถัดมากันแดดเราต้องใช้คู่กันนะคะ เพราะว่าไม่ทากันแดดฝ้าก็มาอีก ไม่มีเกราะคุ้มกันกับตัวนี้บีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม แล้วก็ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ ตัวนี้พิเศษนะคะ100 กรัม บึ้มเลยใหญ่บึ้ม ใช้เป็นเดือนใช้ได้ทั้งหน้าและตัวแนะนำกันเลยนะคะ และตัวสุดท้ายที่ใช้ด้วยกันในเซตคือสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYทักได้เลยนะคะกับชุดนี้เซตนี้เพื่อความสวยค่ะ